Cyber City มาในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงอนาคตกับบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมไอทีของไทย ขณะนี้ผมก็มานั่งอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ท่านนาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Vision and Mission ที่จะมีต่อไปในอนาคตอันใกล้และในระยะยาวที่เรียกว่า Smart Thailand นั้นเล่าให้เราฟังได้ไหมครับ
ครับ
เราจะได้ไปแชร์แชร์กันครับ
ทำไมต้องเป็น Smart Thailand ก่อนนะครับอธิบายง่ายๆนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ
ครับ
เราแบ่ง Smart Thailand เป็น สาม เรื่องด้วยกัน
ครับ
นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของเครือข่าย เครือข่ายในวันนี้เนี่ยไม่ได้ส่งเสียงกันอย่างเดียวนะ
นะครับ
เราสามารถที่จะส่งทั้งข้อมูลนะครับส่งรูปภาพนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นการขยายเครือข่ายที่มีขีดความสามารถในการส่งข้อมูลได้มากขึ้น เราจะต้องไปให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเค
ครับผม
ภายในระยะเวลากี่ปีนะครับ
สี่ ปี อันที่สองครับก็คือเรื่องของ Smart Cloud นะ ครับ Cloud เป็นของใหม่ครับ
Smart Cloud
แต่ผมอธิบายง่ายๆ คือศูนย์ข้อมูลแห่งชาตินั่นเองนะเรียกว่ามีการบริหารจัดเก็บแล้วก็สามารถถูกดึงออกไปใช้
ครับ อือฮึ
รวมถึงมีระบบความปลอดภัยที่ดีเนี่ย
ครับ
มันจะนำไปสู่ตัวที่สามครับก็คือเรื่องของ
ครับผม
Smart Business ธุรกรรมที่เกิดขึ้นธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่เกิดขึ้นของภาครัฐ คุณยายเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นครับคุณยายก็ไม่รู้ว่าจะใช้
ครับ
ไอ ที อย่างไร ยายเดินไปที่สถานีไปรษณีย์ครับใช้เวลาประมาณไม่ถึง
ครับ
สิบ นาทีเดินออกมา happy
นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยในเร็ววันนี้ ซึ่งก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกภาคส่วน แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้น ก็คือช่องว่างทางด้านการศึกษาของเยาวชนจะลดลงอย่างแน่นอนครับ
อีกหน่อยครับ ถ้า network ไปถึง
อือฮึ
นะครับ cloud ของรัฐบาล
อือฮึ
มีความสมบูรณ์
ครับ
เด็กอยู่ห่างไกลแค่ไหนนะครับ สามารถที่จะกด
ครับ
ไอคอนของการมีติวเตอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ดูจอเดียวกันนั่นแหละฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่า environment อาจจะไม่เหมือนกัน เด็กกรุงเทพดูที่กรุงเทพครับ
ครับ
เด็กห่างไกลก็ดูที่ห่างไกล
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือติวเตอร์คนเดียวกันฮะ
ครับถูก
สอนวิชาเดียวกัน
ครับ
นะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราเรียกว่า Smart Thailand วันนี้กระทรวงเองนั้นได้ผลักดันพรบสภาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ
ครับ
ซึ่งในบทบัญญัติของพรบที่เป็นร่างเนี่ยนะครับที่นำเสนอผ่านครม.ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นส่วนร่วมกันนะครับระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชน เพื่อนำการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม ไอ ซี ที นั้นไปในทิศทางที่เรียกว่ามี guideline นำแต่ที่สำคัญที่สุดครับสิ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยของเรานั้นมีศักยภาพสูงคือเรื่องของคน วันนี้แหละครับการพัฒนาด้าน ไอ ที ของประเทศกำลังมุ่งหน้าไปสู่การพัฒนาเต็มรูปแบบนะครับ การพัฒนาจะมีการดำเนินการกันอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะฉะนั้นครับวันนี้เป็นโอกาสมากทีเดียวครับที่คน ไอ ที ของเรานั้นจะได้เดินออกมานะครับ แล้วก็เข้ามาร่วมกันในการช่วยกันพัฒนา ไอ ที ของประเทศให้ กลับคืนสู่ตำแหน่งที่เราอยากเห็นครับ
การเดินทางของเราไปสู่จุดมุ่งหมายนะครับที่เป็น Smart Thailand นั้นระหว่างทางนั้นเราจะติดตามไปทุกๆขั้นตอน แล้วมานำเสนอวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพี่ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมยินดีครับคุณจรครับครับสวัสดีครับ
เรายังจะคงเดินหน้ากันต่อไป วันนี้มุ่งไปสู่วันข้างหน้า แต่จะมีอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือประเทศไทยกับ สามจี
เทคโนโลยี สามจี เนี่ยมันดำเนินการอัปเกรดอยู่ตลอดเวลาถามว่าเราช้ามากไปไหม
อืม มาตลอด
เราไม่ช้า แต่เราไม่เร็วมากเหมือนคนอื่นเขาเท่านั้นเองอ้าวแล้ว สี่จี เขาพูดกันแล้ว จริงๆอะ สี่จี ยังไม่มาชัวร์เป็นเทคโนโลยีอยู่ในระหว่างการพัฒนา
ครับ เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีงานแถลงข่าวมอบของขวัญปีใหม่ ด้วยการใช้ ไอ ซี ที แก่เด็กด้อยโอกาส เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยความร่วมมือระหว่าง กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย โดยมีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นประธานในพิธี ในฐานะที่เป็นหน่วยงานในการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ให้กับประชาชนของประเทศโดยตรง เพื่อขยายโอกาสการเรียนรู้ และการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศที่มีคุณภาพ ซึ่งก็จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กด้อยโอกาสให้ดียิ่งขึ้น โครงการดีๆแบบนี้ยังมีให้เราได้เห็นกันอีกมากมายครับ ในสังคมที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันดูแลกันและกันต่อไป Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก ในสัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราวน่าสนใจทางด้านเทคโนโลยีฝากกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในงาน สองพันสิบสอง International ซี อี เอส ติดตามกันได้ใน Cyber City ครับ